สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
คณะครูโรงเรียนเทศบาลสองบางปู จัดโครงการเฝ้าระวังความปลอดภัยในสถานศึกษา กิจกรรมความปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางน้ำ ซี พี อาร์ ประจำปีการศึกษา สองห้าหกห้า ที่ลานอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสองบางปู สังกัดสำนักงานเทศบาลตำบลบางปู เลขที่ เก้าเก้าเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนเทศบาลสองบางปู นำโดยนางพรสวรรค์วงศ์กระโซ่ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสองบางปูร่วมกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมเฝ้าระวังความปลอดภัยในสถานศึกษา กิจกรรมความปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางน้ำ ซี พี อาร์ ประจำปีการศึกษา สองห้าหกห้า โดยได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิร่วมกตัญญู ส่งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู ภายใต้ศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน มูลนิธิร่วมกตัญญู ร่วมกับหน่วยกู้ชีพเทศบาลตำบลบางปู และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดบางปู มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ความเข้าใจเสริมสร้างทักษะการสังเกตอาการผู้ป่วยที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจ กรณีรู้สึกตัว choking วิธีการขอความช่วยเหลือการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จัดท่าผู้ป่วยก่อนเคลื่อนย้าย รวมไปถึงการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ จากอุบัติเหตุทางน้ำ โดยมีเด็กนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เข้าร่วมจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน คณะครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบแปด ท่าน และเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองบางปูจำนวน สองร้อยสามสิบแปด คนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลสองบางปูได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางน้ำ ความปลอดภัยด้านอัคคีภัย ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางถนน และความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งวันนี้เป็นกิจกรรมการช่วยเหลือผู้อื่น กรณีเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ ซี พี อาร์ ซึ่งคณะครูและเด็กสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับหลักสูตรและอุปกรณ์การเรียนการสอนที่นำมาใช้ในการอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ and Choking และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในครั้งนี้ เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ทั่วโลกให้การยอมรับ
กดไลค์แล้วเปิดที่คางจับที่คางนะครับนับดังๆนะครับนับดังๆนะ สตาร์ทปั๊มยาวสองนาทีเลยนะครับเปิดทางเดินหายใจไว้ดูมือนะครับมืออยู่ที่ขาหายใจ ผู้สังเกตเอวนะครับของทีมสตาฟนะครับจุดหมุนจะอยู่ที่เอวเขาจะเป็นจุดหมุน นะครับเอวจะเป็นจุดหมุนแขนก็จะเป็นแค่ท่อนไม้เท่านั้นเอง ในแขนเพราะเราเป็นขยี้มือเรานะครับ ขึ้นมาแล้วมันจะมีรอยผ่าตัดอยู่นะครับมีแผลผ่าตัดอยู่นะครับแต่สำหรับเด็กนะครับสำหรับเด็กอันแผ่น ด้านหลังเด็กหนึ่งแผ่น
โครงการเฝ้าระวังความปลอดภัยในสถานศึกษานะคะจัดขึ้นนะคะเพื่อให้นักเรียนและบุคลากรรวมไปถึงคณะครูของโรงเรียนเทศบาลสองบางปูนะคะ ได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะรวมไปถึงมีความปลอดภัยในเรื่องนะคะเรื่องอัคคีภัยนะคะรวมไปถึงยานพาหนะแล้วก็อุบัติเหตุทางน้ำแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการข้ามถนนแล้วก็เรื่องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะนักเรียนนะคะที่เข้าร่วมนะคะในโครงการเฝ้าระวังความปลอดภัยนะคะมีทั้งหมด สองร้อยสามสิบเก้า คนนะคะแล้วก็มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะที่เข้าร่วมด้วยมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนนะคะแล้วก็มีคณะครูและบุคลากรที่เข้าร่วมนะคะที่ได้รับความรู้มีทั้งหมด สามสิบแปด ท่านค่ะก็ในวันนี้นะคะมี วิทยากรจากอาสาสมัครนะคะมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง อุบัติเหตุทางน้ำซึ่งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำ พี ซี อาร์ ให้กับเด็กแล้วก็คณะครูของโรงเรียนเทศบาลสองด้วยค่ะทางโรงเรียนก็ขอขอบพระคุณนะคะอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะที่ได้ให้ความรู้กับนักเรียนแล้วก็คณะครูของโรงเรียนเทศบาลสองบางปูค่ะ
ในวันนี้นะครับเราได้รับการประสานงานจากโรงเรียนเทศบาลบางปูสองนะครับได้ขอความอนุเคราะห์จากวิทยากรจากมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับให้มาสอนในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับใน ส่วนของมีเศษอาหารติดคอวัสดุอุดกั้นทางเดินหายใจการ ซี พี อาร์ แล้วก็ การช่วยเหลือผู้จมน้ำนะครับทางมูลนิธิร่วมกตัญญูภายใต้ศูนย์การเรียนรู้นะครับได้ร่วมกับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดบางปูและ เทศบาลบางปูนะครับวันนี้เรานำทีมวิทยากร หลากหลายท่านนะครับมาให้ความรู้กับทางด้านของคุณครูและนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลสองบางปูครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.